Voice Memo นิทรรศการ tête-à-tête an experimental comic experience ตุล ตุลยา ตุลย์วัฒนจิต เราไปเรียนต่อมาค่ะ ก็ไปเรียนปริญญาโทที่อังกฤษมาประมาณปีครึ่ง แล้วก็กลับมาไทยได้ปีหนึ่งแล้ว เราไปค้นพบอะไรใหม่ๆมา เราได้ไปลองทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนเราเจอทางที่เราเหมือนเป็น blend ระหว่างงาน comics แล้วก็งานที่เราอยาก push ให้มันเป็นงาน abstract มากขึ้นอะไรเงี้ย tête-à-tête มันเป็นคล้ายๆสแลงอะค่ะ ที่มีรากมาจากฝรั่งเศส โดยที่มันมีความหมายว่าเป็นเหมือนการคุยตัวต่อตัวอะไรเงี้ยค่ะ เป็นเป็น conversation ที่ private อะที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคนเท่านั้นอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เราใช้ตัวเองเป็นตัวเอกเป็นจุดเริ่มต้นของงานทุกอย่าง แบบว่าเราดึง material อะมาจากความรู้สึกและความคิดในหัวของเราเลย โดยที่เราไม่ได้แบบไปรับ influence หรือว่าไปดึงมาจากเนื้อเรื่องอื่นๆ หรือว่าสื่ออื่นๆเลย คือเป็นแบบ <laughs> เป็นความรู้สึก dark dark ความรู้สึกที่คิดวนไปวนมาอยู่ในหัวทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้คนที่มาดูงานนี้ได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่ personal สำหรับตัวเองเหมือนกัน หรือว่าเป็นอะไรที่ relate ได้ แล้วก็อยากให้เหมือนกับ ก็ได้มาเห็นวิธีการทำงาน หรือการเติบโตของเราในด้านหนึ่งที่ยังคงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราไม่เคยคิดว่าเราจะนั่งวาดอะไรเดิมๆได้ตลอดไปเลย แล้วเราก็พยายามที่จะทดลองมากขึ้น พอเราค้นพบอะไรบางอย่างในการได้ทดลอง